ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เชียงใหม่นะคะ แล้วเราจะมากินเนื้อสะเต๊ะนะคะ ใต้ต้นข่อยกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ถนนระแกงนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะทานได้นะคะ เปิด 8 โมงถึงก่อนเที่ยงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ
เจ๊รีวิวแล้วค่ะ ก็จะตามถึงเชียงใหม่ค่ะ
ใครหิว อุ๊ย อะไรหิว อะไรหิว
พี่เจ๊หิวออก
เดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อนนะคะ ที่มีนะคะ
มันต้องโดนอีก
ก็ไม้ละ 6 บาท ใครที่อยากทานก็มาทานกันได้นะคะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ